สวัสดีครับ พบกับอาชัยอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็มีเพื่อนๆอยากจะให้อาชัยช่วยอธิบายเรื่องข้าวและผลิตภัณฑ์จากข้าวที่เรากินในทุกวันนี้นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร อย่างเช่น กินข้าวขาว กินข้าวซ้อมมือ กินข้าวกล้อง กิน รำข้าว แล้วก็น้ำมันรำข้าวนะครับ ซึ่งพวกนี้มันเป็น product มากมายที่เราเนี่ยรับสิ่งที่เรียกว่าข้าวเนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายของเรานะครับ อันดับแรกนะครับ ความแตกต่างก็คือ ถ้าเป็นข้าวขาวนะครับ ก็คือเป็น จากข้าวที่ถูกสีเอาเปลือกออก แล้วก็จะมีเปลือกกล้องที่หุ้มอยู่ด้านในเนี่ยคือขัดออกไปด้วย จนเหลือเป็นเนื้อข้าวภายในเนี่ยนะครับ ที่เป็นข้าวขาวเนี่ยนะครับ ส่วนของข้าวขาวเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีของข้าวขาวคือเป็นแหล่งพลังงานให้กับเมตาบอลิซึมให้กับร่างกายของเราเนี่ยให้เอาไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เวลาที่เรากินข้าวเข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นข้าวที่ขัดขาวแล้ว หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ที่ขัดขาวทุกรูปแบบ มันจะเป็นแป้งหรือเป็นอะไรก็ตามนะครับ ร่างกายเราจะเอาไปเปลี่ยนเป็นพลังงานหรือกลูโคสเนี่ยได้เร็วมาก เพราะร่างกายเราจะต้องย่อยจากคาร์โบไฮเดรตเนี่ยให้แตกเป็นกลูโคส แล้วก็ค่อยเอากลูโคสเนี่ยเข้าไปใช้ในร่างกายนะครับ มันก็เลยทำให้เราเข้าถึงแหล่งพลังงานให้กับเมตาบอลิซึมได้เร็วขึ้น คนที่เหนื่อยๆ คนที่อ่อนเพลียอ่อนล้าจากการที่พลังงานในร่างกายเริ่มขาดเริ่มน้อยนะครับ พอกินปริมาณของข้าวขาวเข้าไปในปริมาณเท่ากันเนี่ย ระหว่างกินข้าวขาว กินข้าวซ้อมมือ กินข้าวกล้อง การกินข้าวขาวเนี่ยจะเข้าถึงพลังงานได้เร็วกว่า เพราะเราย่อยเร็วกว่านะครับ แต่ข้อเสียก็คือการย่อยที่เร็วเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ ร่างกายของเราทำงานหนักในบางส่วนนะครับ เขาเรียกว่ากลุ่มเซลล์ในต่อมไร้ท่อในตับอ่อนที่เรียกว่า Islet of Langerhans นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันมีหน้าที่คอยหลั่งฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยปล่อยลงไปในกระแสเลือด ในขณะที่น้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยเยอะจากการย่อยออกมาแล้วเนี่ย พวกน้ำตาลกลูโคสเหล่านี้เข้าไปในเซลล์นะครับ ทีนี้การที่น้ำตาลเนี่ยแตกตัวมาอย่างรวดเร็วเนี่ย ฮอร์โมนอินซูลินของเราตับอ่อนของเราจะต้องผลิตอย่างรุนแรงตามไปด้วยนะครับ ทีนี้การที่อยู่ดีๆเนี่ยชาร์จน้ำตาลเข้าไปอย่างรวดเร็ว รวดเร็ว รวดเร็วเนี่ยนะครับ ตับอ่อนของเราจะทำงานหนักเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียในตรงนี้นะครับ ก็คือสภาพของอวัยวะภายในอย่างเช่นตับอ่อนของเราเนี่ย มันก็จะอาจจะเสื่อมประสิทธิภาพเร็วขึ้น ถ้าเรากินแต่ของขัดขาวข้าวขัดขาวจำนวนมากๆตลอดอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมา จากข้าวขาวก็ยกระดับขึ้นไปเป็นข้าวซ้อมมือนะครับ ข้าวซ้อมมือก็คือเอ่อพอสีข้าวแล้วนะครับ สีเปลือกข้าวไปแล้วมันก็จะเป็นข้าวกล้องก่อนนะครับ แล้วก็เอาข้าวกล้องเนี่ยไปขัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เวลาที่ไปขัดเนี่ยข้าวซ้อมมือเนี่ยมันมีหลายเกรด เกรดที่ขัดออกไป ยี่สิบ ขัดออกไป สามสิบ ขัดออกไป แปดสิบ เก้าสิบ อันนี้แล้วแต่ความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งมันทำให้บริโภคไม่ยากเท่ากับข้าวที่ไม่ขัดเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีส่วนที่ยังมีรำเนี่ยที่ติดอยู่ที่ขัดออกไปไม่หมดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นไฟเบอร์ และไฟเบอร์ส่วนนี้มันจะเป็นตัวเบรกให้ร่างกายของเราเนี่ยย่อยคาร์โบไฮเดรตให้แตกออกมาเป็นน้ำตาลเนี่ยช้าลง เพราะมันมีเส้นใยและไฟเบอร์เนี่ยเป็นตัวขัดขวาง นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยส่วนของรำที่ติดมากับข้าวเนี่ยมันเป็นสารอาหารที่มากมากกว่าในเนื้อข้าวนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าเราได้กินเนี่ยข้าวซ้อมมือเนี่ยคือเราจะเข้าแหล่งถึงแหล่งพลังงานที่ย่อยไปเป็นพลังงานในเมตาบอลิซึมเนี่ยช้ากว่าข้าวขาวข้าวขาวจะเร็วกว่านะครับอันนี้ก็คือถ้าถามว่าฟื้นเนี่ยเหนื่อยๆอยู่กินจะให้เรียกพลังงานขึ้นมาอย่างรวดเร็วเนี่ยข้าวขาวชนะเรื่องนี้นะครับแต่ข้าวซ้อมมือเนี่ยจะได้พลังงานมาช้ากว่านะครับแต่สิ่งที่ได้นะครับก็คือ save การทำงานกลุ่มเซลล์ islet of Langerhans นะครับที่ผลิตอินซูลินเนี่ยออกมาใช้พาน้ำตาลเข้าเซลล์นะครับมันก็จะ save ตับอ่อนหรืออวัยวะภายในในร่างกายเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันมียังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มากับผิวของข้าวที่ยังเหลืออยู่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระเพราะเวลาที่เราย่อยแป้งทุกรูปแบบนะครับหรือย่อยน้ำตาลกลูโคสเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้มันจะเกิด metabolic waste นะครับก็คือสารเสียในเมตาบอลิซึมของเราเนี่ยที่เวลาเผาผลาญสารอาหารให้เป็นพลังงานเนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระที่มากับรำข้าวพวกนี้ที่ยังติดข้าวอยู่ผิวข้าวพวกนี้จะเป็นตัวช่วยป้องกันนะครับหรือช่วยต่อต้านเป็น antioxidation นะครับต่อมานะครับก็คือข้าวกล้องเลยนะครับอันนี้เนี่ยอาชัยมีแต่ตัวอย่างข้าวกล้องเพราะว่าบ้านอาชัยกินแต่ข้าวกล้องนะครับไม่มีข้าวอย่างอื่นนะครับข้าวกล้องคือข้าวที่ถ้าเทียบข้อดีข้อเสียเนี่ยนะครับข้อถ้าเทียบเป็นข้อเสียคือมันเข้าสู่แหล่งพลังงานช้ากว่าข้าวซ้อมมือซะอีกนะครับเพราะว่ามันมีลำเนี่ยแล้วคือหรือเปลือกกล้องเนี่ยที่สมบูรณ์มากนะครับพวกนี้จะเป็นตัวเบรกเลยเบรกให้ทำให้น้ำตาลถูกปล่อยออกมาอย่างช้าๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรื่องของกินแล้วจะเรียกพลังงานให้ได้เร็วให้ขึ้นมาฉับพลันเนี่ยแพ้ข้าวซ้อมมือและข้าวขาวมากเลยนะครับตรงนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้เราดูดซึมช้านะครับแต่ทีนี้ข้อดีของข้าวกล้องเนี่ยคือเราจะ save ส่วนของกลุ่มเซลล์ในตับอ่อนได้มากที่สุดนะครับมากกว่าทุกข้าวเพราะว่ามันปล่อยน้ำตาลได้ช้ากว่าไฟเบอร์มันสูงนะครับน้ำตาลจะเข้าไปในกระแสเลือดอย่างช้าๆนะครับทีนี้ดีต่อใครดีต่อคนกลุ่มที่ไม่ต้องการเร่งที่จะใช้พลังงานอย่างรวดเร็วแล้วก็ดีต่อคนที่คุมภาวะน้ำตาลในกลุ่มโรคเสื่อม เอ็น ซี ดี อย่างเช่นเบาหวานนะครับทั้งประเภทหนึ่งและประเภทสองมันจะคุมไม่ให้ตับอ่อนทำงานหนักเกินไปโอกาสที่จะฟื้นฟูตับอ่อนเนี่ยก็จะมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของข้าวนะครับมีคนอยากให้อาชัยพูดถึงว่าเอ้าแล้วผลิตภัณฑ์จากข้าวมันมีเยอะแล้วเราจะเลือกกินแบบไหนดีไม่ว่าจะเป็นข้าวหุงสุกนะครับหรือ รำข้าวนะครับหรือน้ำมันรำข้าวนะตกลงมันมีข้อดีข้อเสียหรือความแตกต่างกันยังไงนะครับอันดับแรกก็คือสิ่งที่สมบูรณ์หรือเป็นพื้นฐานเลยนะครับก็คือข้าวนี่แหละครับโดยเฉพาะอย่างข้าวกล้องเนี่ยมันมีธาตุอาหารครบถ้วนครบทุกอย่างครบกว่าข้าวขาวแล้วก็มีธาตุอาหารมากกว่าข้าวซ้อมมือนะครับตรงนี้คือเป็นขั้นพื้นฐานนี่คือความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนเนี่ยเราต้องการข้าว นะครับเพราะว่าเราต้องการทั้งพลังงานต้องการทั้งสารต้านอนุมูลอิสระต้องการทั้งแร่ธาตุโปรตีนก็มีอยู่ในนี้ไขมันก็มีอยู่ในนี้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นขั้นพื้นฐานแต่ความต้องการของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันถ้าในกรณีแค่พื้นๆชิวๆเราใช้ชีวิตปกติเราก็กินแค่ข้าวอย่างนี้มันก็เพียงพอเพราะมันมีครบแล้วนะครับแต่บางคนมีรายละเอียดมากกว่านั้นว่าเขาต้องการที่จะเสริมสร้างร่างกายมากกว่านั้นเขาต้องการธาตุอาหารมากกว่านั้นแป้งอ่ะพอแล้วแต่ต้องการธาตุอาหารมากกว่านั้นนะครับก็จึงมี รำข้าวนะครับซึ่งรำข้าวเนี่ยมันก็เกิดจากการขัดข้าวเอาข้าวมาขัดแล้วก็เหลือเป็นรำออกมาเนี่ยแหละคือธาตุอาหารที่เข้มข้นที่สุดในข้าวหนึ่งเมล็ดนะครับซึ่งมันมีอยู่ประมาณสัก เก้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เคลือบอยู่ที่ผิวข้าวนะครับจาก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในข้าวทั้งเมล็ดนะครับทีนี้พอเราเอาสิ่งนี้มาเติมเนี่ยคือการเติมธาตุอาหารเนี่ยให้มากกว่าเก่าหรือในคนที่ทานข้าวกล้องไม่ได้ทานข้าวซ้อมมือไม่ได้ทานได้แต่ข้าวขาวแต่อยากได้ประโยชน์จากสิ่งที่ขาดหายไปหรือสิ่งที่ไม่สมดุลจึงเอารำข้าวนี่แหละครับมาโรยข้าวกินบางทีโรยข้าวกินกินยากเอาไปชงเป็นเครื่องดื่มแล้วก็กินเข้าไปเพื่อที่จะทดแทนส่วนที่มันขาดหายไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเอ่อรำข้าวกับข้าวก็จะต่างกันตรงนี้ว่าคนที่ต้องการเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยใส่สารอาหารเข้าไปเพิ่มนะครับต่อมาก็มีอ่าน้ำมันรำข้าวมาอีกนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องกินน้ำมันรำข้าวนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นหรือสารสำคัญนะครับที่มีอยู่ในข้าวหลายชนิดมากนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะยกตัวที่ขึ้นมาชูโรงกันเนี่ยก็คือแกมมาออริซานอลนะครับซึ่งมันเป็นโครงสร้างของไขมันไม่อิ่มตัวที่เป็นความพิเศษของในรำข้าวเนี่ยครับมันช่วยหลายอย่างในร่างกายมากโดยเฉพาะเรื่องของการรักษาหลอดเลือด นะครับแล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายในกระบวนการเผาผลาญหรืออะไรอีกหลายอย่างนะครับทีนี้นะครับ น้ำมันรำข้าวเนี่ย จึงเป็นสารอาหารที่เข้มข้นที่สุดยิ่งกว่ารำนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ฟังอีกทีนะครับว่าบางอย่างในน้ำมันรำข้าวไม่มีบางส่วนที่อยู่ในรำข้าวมีแต่น้ำมันรำข้าวไม่มี ทีนี้นะครับมาดูกันครับ เริ่มจากนะครับ นี่คือข้าวกล้องนะครับข้าวกล้องดิบนะครับที่พอสีออกมาเป็นข้าวกล้องเนี่ยนะครับก็จะปริมาณเนี้ยนะครับก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของข้าวกล้องนะครับทีนี้ พอเราสีข้าวกล้องออกมาแล้วเราเอาข้าวกล้องเนี่ยไปขัดให้ขาวเลยนะครับพอขัดให้ขาวเนี่ยก็จะได้ลำลำข้าวนะครับประมาณเอ่อ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับมันห่างกันไกลมากเลยเห็นไหมครับนี่นะครับทีนี้พอเมื่อเราเอาลำข้าวเนี่ยไปบีบนะครับไปสกัดหีบเอาแล้วก็จะได้น้ำมันเห็นไหมครับนิดเดียวเองนะครับเนี่ยเปรียบเทียบก็คือประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของลำข้าวเนี่ยจะ ถูกบีบออกมาเป็นน้ำมันรำข้าวเห็นไหมครับนี่นะครับทีนี้เสร็จปุ๊บว่านี่คือความแตกต่างระหว่างสามสิ่งนะครับซึ่งความเข้มข้นที่สูงสุดโดยเฉพาะ จุดที่เขามองว่ามันเป็นประโยชน์มากอย่างเช่นแกมมาโอเรซานอลเนี่ยมันมีเยอะในน้ำมันรำข้าวนะครับทีนี้ที่สำคัญคือถ้าเราต้องการสารตัวนี้มากขึ้นในกรณีเช่นใครนะครับก็คือคนที่มีภาวะโรคหลอดเลือดในร่างกายนะครับหลอดเลือดตีบแข็งนะครับผนังหลอดเลือดไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับสารตัวนี้มันจะซ่อมแซมผนังหลอดเลือดทีนี้ถ้าเกิดจะให้เขากิน ปริมาณของแกมมาโอเรซานอลเนี่ยให้เพียงพอเนี่ยถ้าให้เขากินข้าวกล้องเขาต้องกินข้าวกล้องเยอะมากนะครับและเขาจะไม่ไหวเพราะร่างกายเขาเนี่ยจะสู้กับการกินแป้งมากๆไม่ได้มันมากเกินไปแล้วก็มีผลต่อ โรคอ้วนหรือว่าเบาหวานอะไรอีกก็ตามเพราะว่าน้ำตาลจากข้าวมากเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าให้เขากินรำข้าวก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องกินมากให้เพียงพอนะครับทีนี้คนป่วยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ ขีดศักยภาพในการจะกินสารอาหารบางอย่างเยอะๆเนี่ยไม่ไหวนะครับจึงต้องมีการไป ไล่ product ลงมาให้มันถึงจุดที่มันเข้าถึงง่ายการที่บีบรำข้าวออกมาเป็นน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับซึ่งน้ำมันรำข้าวเนี่ยมันเป็นไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ หนึ่งถึงสอง ตำแหน่ง ซึ่งร่างกายเราจะเข้าถึงมันได้เร็วมากแล้วก็เอาไปใช้ได้รวดเร็วนะครับทีนี้นะครับจึงมีการ สร้างผลิตภัณฑ์ที่เข้มข้นด้วยแกมมาโอเรซานอลเนี่ยไว้ในรำข้าวก็คือหีบออกมานะครับแล้วให้เหลือเป็นจุดที่เข้าถึงง่ายที่สุดไม่ต้องกินพะเนินเทินทึกเป็นกองนะครับแล้วร่างกายไปใช้ได้เร็วนะครับตรงนี้เลยเหมาะกับคนที่มีสภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงหรือต้องการจะฟื้นฟูร่างกายหรือในอีกส่วนหนึ่งคือคนที่ต้องการจะปกป้องร่างกายอาจจะ ไม่ป่วยก็ได้นะครับแต่เขาต้องการที่จะ save ร่างกายของเขานะครับให้มีการต้านอนุมูลอิสระหรือว่าดูแลหลอดเลือดมากขึ้นนะครับคือบำรุงหรือว่าดูแลก่อนที่จะเสียนะครับก็สามารถที่จะกินเข้าไปได้มันก็เป็นการเสริมโดยธรรมชาติอย่างหนึ่ง ครับแล้วนอกจากนั้นนะครับแกมมาโอเรซานอลเนี่ยนะครับเป็นวัตถุดิบตัวหนึ่งที่มีการสกัดกันเยอะ